สวัสดีค่ะ ชื่อแอร์นะคะ เป็น พี ซี Panasonic ประจำร้าน Thaimart พิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะแอร์ก็จะมาแนะนำนะคะแอร์รุ่น XU Series ของ Panasonic นะคะ ตัวแอร์นะคะจะมีด้วยกัน สาม ฟังก์ชันนะคะ ก็จะมี เก้าพัน บี ที ยู นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู และ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ ในแอร์รุ่น XU Series ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแอร์พรีเมียมนะคะ นอกจากจะทำความเย็นได้แล้วนะคะ ยังสามารถฟอกอากาศได้นะคะ ระบบการฟอกอากาศของเรานะคะ สามารถขจัดฝุ่นนะคะ ระดับนาโนได้นะคะ เล็กโมเลกุลแบบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลยนะคะ เชื้อโรคเชื้อราในอากาศนะคะ แบคทีเรียในอากาศนะคะ แล้วยังลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องได้อีกนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะทำความเย็นนะคะ และฟอกอากาศได้แล้วเนี่ย แอร์ของ Panasonic ตัวนี้นะคะ ยังช่วยให้เรามีผิวที่นุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะ ด้วยการปล่อยประจุไอออนนะคะ ไอออนลบออกมานะคะ เพื่อตรวจจับนะคะ เชื้อโรคเชื้อราฝุ่นละอองในอากาศนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ในเวลาที่เร็วด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Panasonic ของเรานะคะก็ยังสามารถนะคะฟอกอากาศได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ยังสามารถฟอกได้แม้ขนาดเราปิดแอร์นะคะ หรือปิดระบบความเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะยังสามารถเปิดระบบฟอกนะคะ ด้วยการกดปุ่มที่รีโมทคำว่า Nano E นะคะ ตัวนี้นะคะตัวเครื่องจะปล่อยประสิทธิภาพปล่อยประจุไอออนออกมาเพื่อดักจับนะคะ ฝุ่นละอองและเชื้อโรคเชื้อราภายในห้องแม้เราปิดระบบความเย็นตัวนี้ใช้อัตราการกินไฟแค่ ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ การฟอกอากาศโดยปิดระบบความเย็นนะคะ และ Panasonic ของเรานะคะยังมาในโหมดการประหยัดไฟอินเวอร์เตอร์นะคะของเรานะคะอัตราการกินไฟนะคะ ในอัตราตัวที่ได้สามดาวเลยนะคะ แล้วก็ค่า เอส อี อาร์ สูงนะคะ ใน หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ของเรานะคะ ก็จะใช้ขนาดความเย็นเต็ม หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสามพัน ก็จะเต็มที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู นะคะ เก้าพัน เราก็ทำงานที่ เก้าพัน บี ที ยู แอร์สามระดับของเราจะได้ สาม ดาวทุกระดับของแอร์ของเราเลยนะคะ แล้วก็ยังมีค่า เอส อี อาร์ สูงนะคะ แล้วก็มากับการรับประกันคอมเพรสเซอร์นะคะถึง สิบ ปีนะคะ แล้วก็รับประกันแผงพัดลมคอยล์เย็นรับประกัน สาม ปีนะคะ แผงอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนเรารับประกันให้กับลูกค้า หนึ่ง ปีนะคะ Panasonic ของเรานะคะยังสามารถนะคะสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนนะคะด้วยระบบ ไอ โอ ซี นะคะ เพียงลูกค้านะคะดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Panasonic Comfort Cloud นะคะตัวนี้นะคะ และติดตั้งกับมือถือของลูกค้านะคะ ก็สามารถสั่งงานนะคะ ให้เครื่องทำความเย็นหรือฟอกอากาศในก่อนที่ลูกค้าจะเดินทางเข้าบ้านได้นะคะ ด้วยโปรแกรมที่รองรับนะคะ ทั้งระบบ Android และระบบ ไอ โอ เอส ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 ไทยมาร์ทพิษณุโลก ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่ ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์ ไลน์แอด แอทไทยมาร์ท เฟซบุ๊กไทยมาร์ท รายละเอียดขึ้นให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ